ว่ากันด้วยเรื่องต้นทุนนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าต้นทุนน้อยเลี้ยงแพะได้ไหม ผมตอบได้เลยว่าต้นทุนน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในการเลี้ยงแพะนะครับ ถ้ารู้สึกว่าต้นทุนสูงเนี่ยอันนั้นคือการเลี้ยงแพะที่ผิดแล้ว ต้นทุนน้อยเนี่ย แล้วเราลงมือทำเยอะกว่า ใช้ตังค์ให้น้อยลงแต่เพิ่มผลผลิตเพิ่มจำนวนแล้วก็เพิ่มคุณภาพ อย่างของเราเนี่ยครับเนี่ยเอามาป้อยกินหินกินดินกินผักบุ้งผักตบชวา นี่เด็กๆก็มานะครับนี่ เราก็จะมานั่งเฝ้าอยู่ล่างรถเรานะครับ แล้วพาเด็กๆมาป้อยไว้กลางหมู่บ้านนี่ ดูสภาพในสมบูรณ์แข็งแรง ถ้าใช้ต้นทุนสูงเนี่ยผมบอกเลยว่ากำไรมันจะเหลือน้อย แต่ถ้าใช้ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ยน้อย แต่ใช้ไปทางด้านพลังงานเนี่ยเพราะเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถึกบึกบึนอยู่แล้วนะครับ เรามันเป็นสายบึกบึนเพราะฉะนั้นเรื่องการสู้ฟันหรือการล่าฟันเนี่ยเราไม่เคยแพ้ใคร เพราะฉะนั้นต้นทุนน้อยเลี้ยงได้ไม่ต้องห่วงแต่ถ้าต้นทุนเยอะโอ้โหอันนี้ละน่าห่วงเพราะไม่รู้ว่าต้องใช้เงินไปจมกับมันสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับเป็นแพะบอทั้งร้อยทั้งไม่ร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนฮือ นี่ก็มาปล่อยเดินนะครับเอามาปล่อยบนท้องทุ่ง บนหิน วันนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับนี่ นี่ผักบผักบุ้งเออผักบุ้ง ตัวนั้นชื่อเจ้าแพรวานะครับที่เดินอยู่ตรงนุ่ยตรงนุ่ยนะ ส่วนนี้ชื่อชื่อดาวเนปจูนนี่ อะไรแพรวาหิวน้ำเหรอหิวน้ำก็กลับคอกดิเดินมาไกลอ่ะ เดินมาอีกแล้ว นี่นะครับที่ฟาร์มจะเน้นไปทางกินง่ายอยู่ง่าย โครงสร้างดีนิสัยดีน่ารัก นี่ อันนี้เราไม่ค่อยชอบถ่ายใกล้นะครับเหตุผลที่เราไม่ชอบถ่ายแพะใกล้ๆก็คือ มันร้อน <laughs> เนี่ยเรานั่งหลบแดดอยู่เนี่ย ถ้าไปถ่ายใกล้มันร้อน นี่ ไอ้นี่มันชื่อเจ้าเต้าหู้ โอ้ย ส่วนทรงทัดส่วนนี่ไม่น่าจะแพ้ใคร ขออย่างเดียวขอแค่อย่าแพ้ใจก็พออือ ไอ้ดาวเรืองทำไรอะ ไอ้ยาเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเจ้าดาวเรืองกับเจ้าส้มโอ นี่ กำลังพาเด็กๆเดินท้องทุ่งมหัศจรรย์ ว่ากันด้วยสวดทรงของดาวเรืองและดาวปุยมุย เน้นไปทางสมบูรณ์มากกว่าครับสมบูรณ์สมส่วน ถ้าโครงสร้างดีตัวใหญ่มโหฬารแต่ว่าผอมฟีบเหมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย <laughs> เหมือนฝรั่งเป็นมะเร็งอ่ะอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับ เน้นไปทาง สมดุลดีกว่าสมดุลสมส่วนอันนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด เขาถึงบอกว่าสิ่งที่ perfect ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่คือสิ่งที่ต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละเขาถึงเรียกว่า สิ่งที่ perfect world กินอะไรกันอะ กินอะไรกินอะไร นี่เลยตามติดแบบประชิด อ่ะเฮ้ย กินอะไรล่ะกินผักบุ้งแทนอร่อยเลย มันอร่อยไหม อร่อย นี่ เจ้าสโนนะครับแก๊งบอเปียกเราก็ไม่ธรรมดา นี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับส้มจีดฟาร์มเฮ้อกิติพัฒน์ฟาร์มเฮ้อถูกแล้ว